สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ เราจะเอาหมูติดหนังติดมันเนี่ยมาต้มก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปหั่นหรือจะหั่นก่อนแล้วค่อยต้มก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราต้มแล้วเอามาหั่นเนี่ยมันจะง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็หั่นให้ชิ้นประมาณพอดีคำนะคะ แล้วก็เอามาต้มโดยใส่น้ำพอท่วมเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ใส่เกลือประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ระหว่างต้มก็ดูแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำระเหยออกไปหมด แล้วก็จะได้น้ำมันแบบนี้เลยค่ะ เราเจียวไปเรื่อยๆจนหมูเหลืองนะคะ จนเหลืองแล้วก็น้ำมันที่ติดอยู่บริเวณเนื้อหมูติดมันนะคะ แห้งลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าดูนะคะว่ามันเหลืองหรือยังนะคะ เราก็ดูเรื่อยๆนะคะ ให้เช็คดูไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เราเจียวตอนที่กำลังต้มอยู่นะคะ เราต้องหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นมันจะติดกระทะแล้วทำให้เจียวยากนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ดูนะคะ ลองทำดูไม่ยากนะคะ ให้ได้เนื้อแบบนี้นะคะ เหลืองๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองเช็คดูเรื่อยๆนะคะ ดูว่าน้ำมันมันออกมาเยอะหรือยังนะคะ เราพอใจอยากได้เท่านี้เราก็พอนะคะ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าน่าจะให้น้ำมันมันแห้งกว่านี้ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแช่หมูไว้ในน้ำมันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำการเจียวอีกรอบนึงนะคะ โดยใช้น้ำมันนั่นแหละค่ะ โดยใช้น้ำมันหมูนะคะ มาใส่กระทะตั้งน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะเอาหมูที่เราเจียวครั้งแรกเนี่ยลงเพื่อให้หนังที่อยู่ติดกับหมูเนี่ยกับมันหมูนะคะ พองขึ้นมาก็จะเป็นกากหมูเจียวนะคะ ก็จะเจียวได้ขึ้นประมาณนี้ เราถามแม่ค้าก่อนนะคะว่าหมูอ่อนหรือหมูแก่ ถ้าเป็นหมูอายุน้อยๆ หมูอ่อนเนี่ยหนังมันจะพองเร็วนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ กรอบด้วย แต่ถ้าเป็นหนังหมูแก่ มันจะไม่ค่อยพองนะคะ ลองเลือกดูดีๆนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองก็จะต้องถามแม่ค้า เพราะเราไม่ทราบว่าเจอหนังหมูอ่อนหรือหมูแก่นะคะ หลังจากเจียวแล้วมันก็จะพองขึ้นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นหมูอ่อนนะคะ มันจะฟูขึ้นกว่านี้นะคะ นี่เจียวเสร็จแล้วเราก็ตักออกนะคะ แล้วก็เอาลงทีละนิดนะคะ มันก็จะค่อยๆพองขึ้นมา แล้วก็ใช้กระชอนตักขึ้นพักไว้ในหม้อหรือในกะละมังนะคะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ น้ำมันที่เราใช้ก็คือน้ำมันที่เราเจียวกากหมูครั้งแรกนั่นแหละค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อน้ำมันพืชมาเจียวนะคะ เราก็จะได้น้ำมันไปด้วยนะคะ เช็คดูนะคะว่ามันพองพอดีแล้วเหลืองอร่อยแล้วเราก็ตักออกนะคะ ใช้กระชอนตักพักไว้ที่กะละมังนะคะ แล้วก็เจียวกากต่อไปนะคะ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะใช้หมูประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะคะ ในการทำแต่ละครั้ง เราจะทำไว้ใส่บาตรด้วยนะคะ แล้วก็เอาไว้กินแล้วก็ให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ หมูก็จะเจียวหนังก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็จะกรอบ ส่วนข้างในมันก็จะนิ่ม ถ้าเรา เหลือน้ำมันมันไว้เยอะนะคะ เหลือหนัง นะคะ เจียวก็จะได้ฟูขึ้นประมาณนี้นะคะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่ามันเหลืองพอดีหรือยัง เช็คไปเรื่อยๆนะคะ ได้แล้วเราก็จะใช้กระชอนตักออกนะคะ ตักพักไว้ที่กะละมังหรือ เราจะทำการเจียวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน หนังหมูที่เราเจียวไว้เนี่ยหมดนะคะ แล้วเราถึงจะทำการปรุงนะคะ ถ้าเราชอบหนังให้มันฟูกว่านี้เราก็เจียวต่อไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เช็คไปเรื่อยๆ ต้องคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราพอแล้วเราก็ตักออกนะคะ ตักออก ใช้กระชอนตาห่างๆตักนะคะ เพื่อให้น้ำมันมันลอดออกไปด้วยนะคะ ตักพักไว้ที่กะละมังนะคะ ทำน้ำพริกต่อไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมชอบชอบกระเทียมมากแล้วก็ใช้มากนะคะ อันนี้จะประมาณใช้กระเทียมประมาณครึ่งกิโลนะคะ เจียวจนกระเทียมเหลือง นะคะ อย่าให้เหลืองมากนะคะ ไม่งั้นไหม้ เพราะว่ากระเทียมเนี่ย ถ้าเหลืองแล้วตักออกเลยนะคะ ไม่งั้นไหม้ แล้วก็มาเจียวหอมแดงนะคะ หอมแดงกับกระเทียมจะสำคัญนะคะ ในการใส่น้ำพริกกากหมู ขาดไม่ได้นะคะ หอมแดงนี่จะเจียวสุกยากกว่ากระเทียมนะคะ แล้วก็เจียวยากกว่านะคะ เราก็ดูเช็คไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหลืองเหมือนกันนะคะ อย่าให้ไหม้ เจียวโดยการคนกระทะไปเรื่อยๆ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อ่า ทีนี้ได้แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงน้ำพริกกากหมูกันนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นคั่วมือนะคะ อันนี้มัน คั่วแบบไหม้เกินไปนะคะ <laughs> เราอาจจะคั่วให้มันแดงกว่านี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกแล้วก็คน ใส่น้ำซอสหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ เราก็กะประมาณนะคะ เทลงไปให้มันทั่วหมูนะคะ แต่ว่าอย่าเยอะนะคะ ไม่งั้นจะเค็ม หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่เราลองใส่ประมาณหนึ่งช้อนก่อนนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ รส รสดีนะคะ แล้วก็ปรุงคนไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือน้ำพริกกากหมูเราจะปรุงให้มีความเผ็ดนำ แล้วก็เค็มตาม แล้วก็หวานตาม มีสามรสนะคะ หวานตามก้นเพื่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะชิมนะคะ แล้วก็ใส่พวก กระเทียมเจียว หอมเจียวนะคะ ใบมะกรูดจะใส่ตบท้ายเพื่อนเลยนะคะ คนคนไปเรื่อยๆนะคะ หรือเราจะผัดให้หอมนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย นี่ แล้วก็จะใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดอย่าให้ไหม้นะคะ กรอบๆเวลาเจียว เสร็จแล้วค่ะ ชิมรสให้ได้สามรสนะคะ เผ็ด เค็ม หวานนะคะ ตามกันนะคะ ได้แล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ สามารถเอาไปทำสร้างอาชีพได้นะคะ ทำขายก็ได้ ทำกินก็อร่อย เสร็จแล้วค่ะ